คอยจักโล
เออคือมีโปรโมชั่นเด้อพ่อบอกว่ามาจากเพจพ่อน้อยน่ะ พวกเนื้อแกงขาลายให้เลยโลสองร้อย
น้อง
ลมกระโชกแรง
เนื้องามๆก้อยแซ่บๆ
เนื้อเนื้อโลหนึ่งบ่นี่ครับพ่อ
แม่นลูกโลนึง ถ้ามันแซ่บเด้ ปักครับพี่น้อง
อื้อเป็นตาแซ่บบ่ตั้ม อีพ่อเลาซิมแล้วเด้อนี่จ้าเลาว่าเป๊ะ ป๊าด พ่อใส่ผักไปแล้วได้บักหลายหนึ่งพู้นเดะ มาเด้อค่ะ
อ่ะยกขึ้นมาที่นี่อ่ะยกขึ้นโชว์นี่เอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ
ขายก้อยคอยอ้ายสไตล์แม่ลูกอ่อน
สวัสดีครับพี่น้อง พ่อน้อยว่าเราไปซื้อซีนงูมาก้อยกินเท้งซะเนาะ คืออยากกินก้อยงูไม่ได้กินหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง
ไปไปเอารถออกมา
พุ่นละครับบ้านอุปรีพุ่นละครับพี่น้องสีโนรักฟาร์มพุ่นละครับ
มันแดด
มาก้อยกินตอนเที่ยงแซ่บๆกันนะตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วล่ะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปอัน
ทำพอดี ไปเอารถออกมา
สตาร์ทรถมาก่อนยาย
ไป
รถก็แห้งตากแดดฮ้อนประโทษละ
อันนี้ค่าเนื้ออันนี้ค่าหอม
โอ้
อันนี้ค่ะเบคอน
เนี่ยสวยมากเลยเห็นไหม
ว่าเรามาซื้อเนื้อไปก้อยพี่น้องครับ
อืมหอดเขียงเหนือเด้อพี่น้องเลย
โอ้ พัดลมไงมาเป็นตะเย็นดีจัง
<laughs>
เดี๋ยวเอาดีเลย
เอาของคอยจากโลได้ลูก
เออ
น่ะสวยๆ
หรือมีโปรโมชั่นเด้อพ่อบอกว่าขั้นมาจากเพจพ่อน้อยน่ะ
สุก สุก
พวกเนื้อแกงขาลายให้เลยโลสองร้อย เนื้อต้มน่ะเหลือร้อยยี่สิบจากร้อยสามสิบแต่ต้องบ้อกว่ามาจากเพจพ่อน้อยได้มือนะพ่อถามว่าพ่อโปรโมชั่นให้พ่อน้อยนำเด้อพ่อก็เลยว่า
โอ เออ <laughs> เออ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 
เผื่อลูกเพจพ่อน้อยมาซื้อพ่อว่า ก็เลยก็เลยบอก
ได้การได้การตัวลูก
พ่อไปว่า
เออ
เดี๋ยวพ่อมาจัดโปรโมชั่นให้อะสัน
อืมนะ
ดีดีดีลูก
คนไปไสล่ะมื้อนี้
พ่อบอกพาพ่อออกไปฟาร์มละค่ะ
บ่
โอ้มันไปบ้าน
เพราะว่าวันนี้ทำสองตัวค่ะ อีก
โอ
อีกตัวหนึ่ง
สอง้ตัวมาเลย
เออ
ใส่งานค่ะ
งานแต่งเขาบอก
เดี๋ยวเอาขึ้นไหม
เลือดไม่ต้องเอาหลายได้ลูกเอาจะถุงเดียวก็พอ
ได้เที่ยได้พ่อ
<laughs>
เออเพียเพียผมบ่ได้หลายอยู่
เพี้ยเพี้ยเอาค่ะ โอ้เนื้องามพี่น้องอันนี้เนื้อริ้วบ่นี่ เพิ่นเอาไปเฮ็ดตากแห้ง
น้องมะลิก็เลี้ยงง่ายแท้
เอาน้องมะลิลงเฮียนก็ยากยากมันร้อน
เออ
<laughs>
แต่ใครจะได้ลูกเพิ่นกับว่าค่อยแอวปานใด
อ่า
<laughs> เออพี่น้องก็เลยจะได้ซีนไปก้อยแซ่บๆกับมาได้ครับนี่ห้าโมงห้าโมงเช้ามาโลดครับพี่น้องนี่
พระเจ้าสิเป็นบุญบ่ลูก
ได้ไปอยู่ไปกิน
งานแต่งค่ะ
โอ้อันเอสเงานแต่งอีกตัว
บ่
งาน
เอ
นึง
แต่งค่ะ
อ
ตอนแรก
ครับ
งานแต่ง มาโลดขันมาจากเพจพ่อน้อยนี่รถเป็นรถแถมเป็นแถมพ่อว่าบอกพ่อน้อยไปเลย
แหม ช่วงนี้น่ะเพิ่นสิเอาน้ำมันตายสามัญชนน่ะแม่
จะได้บอกพี่น้อง
โอ้ได้ค่ะ
ลูก
ค่ะคุณพ่อ
ค่ะ
เอาพอละครับเด้อบัดนี้
ได้ค่ะ
ครับครับครับ
ค
ขอบคุณค่ะ
จะไปก้อย่แซ่บๆก่อนบาดนี้
ะไป ไปปล่อยตอนเถอะ
ไปพี่น้องกลับบ้านครับบัดนี้ซีนโง่ก็ได้แล้วได้ครับนี่นะพี่น้องก็เลยจะได้กับสีโนรักฟาร์มเด้อครับบ้านอุปรีครับพี่น้องนี่ละครับ
อ่า <laughs> มาเลยเด้อค่ะ ตรงมาเลยค่ะ
งามๆนี่
<laughs>
หนูปานอยู่หลังพี่
กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้นะ
กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเบิ่งแน่เพิ่นเตรียมงานบุญเพิ่นนะ
บุญผะเหวดเขาเจ้าเฮ็ดบุญผะเหวด
ท่องเที่ยว เพิ่นแย่งไปทางหน้าพี่น้องเบิ่งเพิ่นเตรียมงานบุญ
เขาเจ้าที่เฮ็ดบุญผะเหวดเด้
ท่องเที่ยวสุดสายทางนึง หลังเพิ่นได้หมอลำบ่เนาะลืมลืมถามหนูปานเนาะ
อันเด้เดี๋ยวอ่าน
ปานคนขายเนื้อ
อ่านอยู่ป้ายก็ได้หุ่นน่ะเขาเจ้ากางเต็นท์เรียบร้อย
บ่ นี่นี่ในป้ายมันเพิ่นได้หมอลำนำบ่ยาย
เป็นบุญผะเหวดนี่แหละ
ในป้ายเพิ่นเลย
สามสิบสามสิบเอ็ด
อืม บุญพระเวทเนาะ มาเอาบุญเพิ่น
สิ้นเดือนนี่แหละพี่น้อง เขาเจ้าก็เตรียมแต่หัวปีแล้วเนาะ
ไม่งานบุญต้องเตรียมไว้เนิ่นๆเด้
วันนี้วันที่เท่าใดล่ะ
คือมือมามาเตรียมมันมีทันเด้ ต้องเตรียมแต่เนิ่นๆ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ซี้นงัวมาฮอดแล้ว สิไปก้อยเด้อบัดนี้ ค่ะความสุขของทราย <laughs> ทรายก็บ่คิดเดะค่ะว่าทรายสิได้มาตากผ้าอ้อมลูก อั่น อิหยังเกาะ ตอนเฮ็ดงานอยู่มีหมู่คนหนึ่งอ้ายน้องแม่ตั้ม
ครับ
บอกทรายว่าถ้าเบิ่งเด้อคันเธอได้ลูกนั่นซักผ้าอ้อมขี้ลูกเธอก็สิดมหอมเด้ว่าซั้นแม่นอีหลี
<chuckles>
<laughs> นี่ค่ะได้ซักเสื้อผ้าให้ลูกก็เบิ่งตะเกาะตะแกะเป็นตารักตารักจ้ะ
<chuckles>
<laughs> สุดเพิ่นสุดเข้าสุดออก <laughs>
<chuckles> ป๊าดบรรยากาศเที่ยงตอนนี้ครับ
หนาวหนาว
ร้อนตับแตกได้เลยล่ะครับเนี่ย
แบบหนาวเลยอ่ะ พยากรณ์อากาศคือว่าฝนสิตกให้ระวัง <laughs> ลมหนาวกระโชกแรงพู้น <laughs> นี่ดอกไม้พ่อปู่กับแม่ย่าเอามาฝากจ้ะเพิ่นแล้วจากงานอั่นบุญข้าวจี่อยู่บ้าน บ่ตายเดะมีแต่ออกดอกไปหน้าแม่ตั้ม ดอกอิหยังผีเสื้อบ่ ไปเก็บใบบักนาวให้พ่อจ้ะ บักนาวก็ต้องบักนาวน้อยเดะ บักนาวธรรมดาเลาก็ว่าบ่แซ่บ แต่ว่าก็ อั่น ยังเป็นข้อ อั่น แบบว่า อั่น อันนี้กันอยู่เนาะ อั่น ใน อั่น แบบว่าพี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า อั่น เขาเจ้าบ่เคยก้อยงัวใส่ใบบักนาวจั่งซี้แหมจ้ะ ลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง อั่น ใบบักกูดห่าลางเรือนเพิ่นก็ใส่อยู่ แต่ว่าพ่อน้อย อั่น บ่มัก แต่เรือนทรายก็บ่มักจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าใส่ใบบักนาวน่าจะแซ่บ ห่าลางคนเพิ่นก็ว่าใส่ใบบักเวอบ่ บักเวอก็น่าจะเป็นบักนาวใหญ่มั้ง ตำ <laughs>
<laughs> บักเวอร์กับบักกูดล่ะครับชาย
ไม่ใช่ บักเวอคือบักเวอเดะ
<laughs>
อีหลี
โอ้ยก็สิเชื่อซั้นล่ะครับ
เอ้า เอ้า พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาโลด บักเวอนั่นแม่นอันเดียวกันกับบักกูดบ่
<laughs>
ตั้มสิลงหยังกับทราย
บ่ลงบ่ลง
<laughs> แน่ <laughs> ไป
อันนี้ช่างเทวฤทธิ์ครับผมเฮียสำริด
โรงงาน โรงงานน้องมะลิ
เฮ็ดโครงไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ได้โครงแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นนั่นมาอีกงานหนึ่งเพิ่นเลยขอตัวไปจักสองสามมื้อก่อนว่าซั้นค่ะ มื้อนี้ช่างบ่มา สะระแหน่จ้า สาวนี่นี่พ่อน้อยบ่อึดสะระแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ปลูกได้งาม เอ้า ใบบักนาวฉัน จ้ะ
เอาพันธุ์บ่ค่อยเผ็ดปานใดครับ
อืม บ่เผ็ดดอกทรายน่ะ ปลูกบักพริกบ่
จัก
อั่น บักพริกหน้าบ้านเราบ่เผ็ด
ดก
กินได้เป็นหน่วยเป็นหน่วยเลย
อันนี้พริกขี้หนูเด้เนาะครับนี่ครับ
แม่นค่ะ ทำไมอยากกินซีฟูดอีกแล้วเหรอ
<laughs> แซ่บครับผม <laughs> ฝนบ่ได้ตกใส่ก็คัง กางร่มคือเนาะ
ทรายร้อนตั้ม ทรายเหลียวบ่เห็นหุ่งทรายร้อน <laughs> ให้ทรายเว้าคักคักซะเถาะทรายร้อน
นี่ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องไปซื้อเนื้อบ้านอุปลีครับสีโนรักฟาร์มคือเก่าละครับพี่น้อง
เห็นเพื่อนบ่ล่ะพ่อ
ฮะ
เห็นเพื่อนทรายบ่
เห็นตัวเนาะ
ปาน
เออกับปานแล้วเป็นผู้ขายเฮอ
มื้อนั้นไปพ้อกันอยู่
เพื่อนเจ้าละ
ตลาดห้วยผึ้งอยู่
ตี <laughs> ไปทักทายเดี๋ยวจะค่อยเพิ่งบ่
แม่น
เมื่อนี้ละปักมุนๆครับพี่น้องก้อยเสียบๆเสื้อเครื่องในหลายๆนี่นะ
ก้อยเลือดขลุกขลิก
เอาแบบคุกคิกบ่ลูก
จ้ะ
สามสิบกีบครับพี่น้องอันนี้ก็ตับหวานครับนี่ตับหวานบักงามเลย
มื้อนั้น ปู่ทวดมาหานะ เฮ็ดให้ปู่ทวดกิน
โอ้เอาสูตรนั้นบ่เอาได้ตัวลูกเดี๋ยวพ่อเราเป็นคนฟักเถอะ
เดี๋ยวเด้อทรายไปสร้างความเย็นให้
ซีนก็เลยยังงามบ่พอดอพี่น้องพุ่น
ชีวิตเราก่อน
สิ้นสะโพกตัวนี้ครับ
นะ แมนลูกเนื้อสะโพก
คิดออกแล้วเฮ็ดจั่งใดสิเย็น
ซอยจะกดยังมาฟักพี่น้องพุ่นนะอู้ยเนื้อไหม โอ้ย แต่ก้อยเสียบแท้ก้อยเสียบเสียบเหมือนกันนะมัน ซอยจะกดยังละฟักครับพี่น้อง อืมใส่ไปเปิดน้ำเสือเถียงนาน้อย
เปิดน้ำบ่ครับไส้
ให้มันดิ <laughs> ให้มันเย็นจักหน่อย โอ้โห ลมพายุร้อน
น้อง
ลมกระโชกแรง
เนื้องามๆก้อยแซ่บๆมอง
ตอนนี้หาหม้องขี้ร้ายไปลวกก็คือบ่มีหม้องขี้ร้ายแท้เนาะปานเอ้ย
มีแต่มองงามๆได้รวย โลอันงามๆนี่เราเป็นเพอ
เนื้อเนื้อโลหนึ่งบ่นี่ครับพ่อ
แม่นโลโลนึง
ได้หลายจัง
แล้วมีก้อยหลายดอกก้อยส่ำพอกินนี่แหละครับพี่น้อง เอาพอดีแซ่บๆ คัดโลพ่อละอันซอยบางๆเพื่อได้ใส่นี่
จ้ะ ได้หมด
เดี๋ยวฮอดมองมันสีหนาๆก่อนละเอียดบางๆใหญ่ๆเฮ้อ ซอยให้ลูกสาวไปโละนำครับพี่น้อง โละกินกับแจ่วขม แจ่วเพขมๆ คุยกับย่างละคักอยู่นะฮะ ใส่ปานแก้วบรุนะก็ได้
จับดิคันซี้นงัว
นี่เด้พี่น้อง ติดมันน้อยๆนะซอยให้ลูกสาวไปโละก่อนมา
เออหม้องมันมันก้อยบ่แซ่บเดะพ่อ
เอามันมันนี่บ่ลูก
แม่น
สนจิตสนใจนะครับรถเขาบ่ฮอดจอดบ่ถึงอยากได้เข้าไปใส่
โซนนี้จะเป็นเนื้อโละครับพี่น้องนี่
พี่ของน้องเฮากะ
เอาให้ลูกสาวไปโละ
เอิ้นใส่เข้าใส่ก็ได้นะครับและทั้งหน่วยบริการลูกหลานเฮากะสิทยอยไปเรื่อยๆนะครับ
ขายเตาบ่
สำหรับท่านอยู่ด้านหน้านะครับต้องการอยากได้ครบนะครับตำน้ำพริกกับตำบักฮงนะครับ
พี่น้องเอ้ย เออพี่น้องขายเตามากินซอยจูเด้อ
หรือว่าจะเป็นทางด้านเตา
บ่แม่นแนวใส่ก้อยอันนี้
โอ้ยพอเสือจังหน่อยนี่เป็นเผลอ ห้ามมันแสบเด้ ลูกสาวว่ามีแนวเสือก้อยบ้าคือว่าดี ฮะซอยเฮยอยู่แต่จะเครื่องรวย
แซ่บเดะตับ ก็จั่งซั้นแหล้ว
แบ่งเดียวเฮา
ครึ่งต่อครึ่ง แซ่บเดะลวกตับเนาะ
เอาไปโละ
ตับหวาน
ป๊าด
เฮือหนูปานจัดเพเฮ็ดเอาเพเฮ็ดพอหลายๆโดเด้อเลือดเหนียวหลายก็ได้ดอก <laughs> มักขมซั่นดอก จัดเถอะลูกสาวก็ได้
เพียคาศอกครับผม ป๊าดเนื้อโลหนึ่ง <laughs> ขอบคุณหลายๆครับเอื้อยครับ
ว่า ค่าซออีดีแล้วพี่น้องนะ
โอ้
ขนาดมีเห็นได้แก้วเมื่อได้นี่
เพื่อน เพื่อนปานจัดให้
ตัวสองกำลังจะแล้ว
ป๊าด
ควักก็เลยเอาตัวนี้กระเจียวคือเดียวแล้วอ่ะ โอ้ยคือมีเหาะแล้วลูกมึง
ป๊าด น้ำเพียเต็ม
ต้องปาดมองนี่ออกซะก่อนว่ามันยังออกง่ายยางหัดแล้วมันติดเดียวเท่าได้ลูก ไอ้โจกรถนั่นนะ
โอ้ย
อืมนี่เพอ่อน เพพอดีขมพี่น้องเอ้ย หัวตัว ยังขอดนึง เดี๋ยวแก้ทางนี้ก่อนบัดนี้
ถ้าพูดถึงการกินเนื้อแล้วนี่แม่นเนื้อสิงามขนาดใดครับผม คันเพียบ่ได้คุณภาพนี่ก็บ่คักเนาะครับ
เออคันเพมีขมก็มีแซ่บได้ลูกคันเพขมแล้วแซ่บเลย
ครับควร อืม
แต่ จะกินดิบหรือกินสุกก็แซ่บคือเก่าเด้อพี่น้องก็เพื่อความสบายใจก็เลยกินสุกครับเพมันปกติก็เอาดิบๆก็คักคือเดียวมีความนัวความหอมแซ่บๆกับข้าวเที่ยงมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พ่อเคยกินแบบดิบบ่ เมื่อวานแก๊สหมดมื้อนี้เติมแก๊สแล้วเด้อจ้ะ <laughs> ได้ข้าวไว้ตำมาอุ่นแกงจืดแก๊สเบิดบ่
อืม
โอ้เพียก่อนจ้ะแล้วก็จะหมักอันที่จะลวกไว้จ้ะ มื้อนี้เฮ็ดสูตรผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าไว้ใส่น้ำมันหอยหลายๆแต่ก็เอาบ่เอาหลายส่ำเลาดอก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าเราจะใส่หลายๆจ้ะแต่ว่าใส่เอาประมาณนี้
โอ้หอม
เดือดแล้วจ้ะเดือดแล้ว
หอมอีหลีครับ
ในหม้อนี่เด้อ
ได้ลูก
มันสิได้เพลียนำ
โคนง่ายพอ
จงไว้ พ่อส่ำนี้พ่อสิพอขมบ่
ซอยแล้วก็ลักฟักก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วได้เอาลงฟักลุ่มนะ มีเป็ดตะเละฟักถึงนี่ ฟักอยู่ถึงโต๊ะมีเป็ดตะเละพี่น้องเอ้ยเอาพี่ละ มื้อนี้ก้อยน้อยๆแซ่บๆครับพี่น้องจานหกสิบนี่ละ หกสิบแปดสิบ ยังดอกครับ
พ่อมื้อนี้มีบักถั่วดินเด้อพ่อ
<laughs> บ่ นะพ่อกินมื้อนั้นเพิ่นเพิ่นก็หมดเมื่อวานนี่บ่
แม่น ฮะ
ว่าจั่งใด๋ครับทรายเมื่อกี้
แม่ค้าข้าวโพดแต่เก่าเลามาขายแต่ข้าวโพดข้าวโพดแต่ว่าคันมีบักถั่วดินจั่งสิซื้อล่าสุดมื้อนี้เลาว่าถั่วดินก็มีเด้อ
มื้อนี้ก้อยแบบฟักครับพี่น้องฟักแบบมุนๆก้อยแซ่บๆตอนเที่ยง เอาแล้วล่ะครับพี่น้อง มุนป่านนี้ล่ะ
จั่งซี้ได้บ่
เออได้เลย
โอเคเอา
เอาลงนี่แหละครับมอพีนี่ละพอดีอำลำเฮาเดี๋ยวเลย โอ้เอาอยู่มีดก่อนเสียดายได้เป็นคำเลย
เตรียมผักไว้ท่าใส่ อั่น ก้อยแล้วก็ อั่น ใส่ อั่น แจ่วเพี้ยจ้ะ ผักชีต้นหอม ใบบักนาวซอยฝอยฝอยแบบนี้แล้วก็หัวหอมแดง
ปรุงปรุงแจ่วเราได้รู้นะแล้วจังค่อยไปอันอันปอกปอกโคยมาเป็นยังยังเลย
ก็
ปาดคือเสียบตัว
ว้า งึดแล้วล่ะ
พวกบีพี่น้องพวกบี <laughs> แต่แต่อัน ยกเสานี่เนาะ
บ่ที่ให้กินยาพารา
เก็บอันเก็บไว้ในตู้เย็นครับเอ็ดซุกไว้แล้วได้ครับพี่น้อง
<laughs> แจ๊ะบีไหมงึดหลายพ่อได้ปรุงน้ำปลาบ่
อันมีละมีที่เสิร์ฟเลยเด็ดที่มีแต่บีเพียวๆเลยนะแต่ว่าเอ็ดซุกไว้เรียบร้อย
อืม อ่า เฮ็ดแจ่วก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ผงชูรส น้ำปลา เกือบทบครึ่ง ข้าวคั่วจ้ะ
เดี๋ยวจังหน่อยพยานขมบ่ลูก
หือ
เหนียวเด้อเนาะเจ้าเรากินน้ำไม่ได้
มีเอา
พอละเย็นสมอไว้จักหน่อยก่อน
แจ๊ะกันนะพ่ออันนี้ เอาแจ๊ะ
หมายเอาเนื้อนี่ได้ไปแจกเลย
ขอแบ่งผักหน่อยนะจ๊ะ
แบ่งเอาจะได้ซ้ำเลยเบอร์มะนาวกับเสื้อน้ำจะหอมดี เออพอละหอมเบอร์มะนาวนิดนึง นั่นแล้วขลุ่นเข้าไปพักเถิมเสื้อเราบลูกขึ้นนี่เลย
ใช่แล้ว เนี่ยใส่แบบซอย
เออนั่นแหละมีกลิ่นหอมผักเถิมแซ่บแจ่วขม
อื ม ประดับคอร์ดเนี่ย
เอาโอเคบาด เนียนบีเซอร์ก้อยไว้กันเด้อพี่น้อง อ๋อเราบลูกนั่นนี่เนาะยศติงติง
ปาดเป็นหยดเป็นหยดครับผม
พ่ออย่าขมคักเด้อ ตาบ่ดีเดะเพิ่นว่า
ตาหูแจ้งตาใส เอ้าพอละบาดนี้ของแท้ครับพี่น้องนี่
เก็บไว้
เก็บไว้คือเก่าละเอาถุงไว้
มาค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็แม่นบ่พ่อ
แม่นโอ้มีแม่นไส้อ่อนตัวหลวงเอาไว้ทะย่าง
เอาออกเอาออก
โอ้เย็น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 ครับ
ขายก้อยคอยอ้าย หม้อนี้เอา ร้อยหนึ่งพอ สู้ขาดทุน
เบิดทันละลูก
โอ้โหติดมือ
โอ้โหมือแดง
ผงชูรส จากผัก
กามอยู่ขอบมอนเพเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นแนวอื่นดอก เพียอ่อน
เดี๋ยวเด้อตำ อ่ะสีเผ็ดๆจังหน่อยเนาะ
เออ
เผ็ดไปตำ น้ำปลาบ่ทันได้ใส่เด้อจ้ะ ต่วยเอาเพียก่อน ปื๊ด เป็นไดสีสัน
อีสานงามอยู่บ่ลูก
ก็ว่ามันคักในซอยนี่ล่ะ
เดี๋ยว ใส่เกลือแล้ว
เออแล้วพ่อมาชิมก่อนผักเด้อจ้าบัดนี้ อีพ่อชิมบางอย่างแล้วว่าแซ่บแล้ว อื้อหือ อู้เป็นตาแซ่บบ่ตั้ม ในกล่องเป็นตาแซ่บบ่
ตาแซ่บครับ
พี่น้องสิแซ่บนำทรายบ่ อือ
แซ่บครับ
ว่าแล้ว อีพ่อเลาชิมแล้วเด้อนี่จ้าเลาว่าเป๊ะ ป๊าด พ่อใส่ผักไปแล้วได้บักหลายหนึ่งเฮ้ย อือชอบ
สไตล์การก้อยมื้อนี้นี่เป็นสไตล์แบบใดครับ
อ๋อยุโรปผสมเอ่อ
<laughs> บ่บ่เอาแบบสไตล์แบบผงแบบอุจุแบบจั่งซี้แหมครับ
แบบคลุกคลิกจ้ะ
อา
มื้อนั้นเฮ็ดสู่พ่อเสี่ยงกินแล้วว่าแซ่บเนาะ อันนี้ก็เลยเฮ็ดสู่พ่อ บ่โอ้ใช้บ่ได้ก้อยมาเป็นปีแล้ว เอาค่ะ ประดับประดาตกแต่งไป อ่า มาเด้อค่ะ
อ่ะยกขึ้นมาที่นี่อ่ะยกขึ้นโชว์มาที่นี่เอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ
ขายก้อยค้อยอายสไตล์แม่ลูกอ่อน
<laughs> มักคำว่าแม่ลูกอ่อนตบตบท้ายนี่แหละครับ
มาเด้อค่ะ มาเด้อ ปัดโต๊ะจังมัน
ฮะ
ปัดโต๊ะ ไฟแรงๆเลยค่ะเพราะว่าเติมแก๊สมาใหม่บ่อยากจะโซ่ นี่ก็เป็นลวกเนื้อค่ะ เนื้อแบบสไตล์แม่ลูกอ่อน
ล้วนซะ
หลักการคือเนื้องัวคันเฮ็ดแบบว่าร่วนๆพออันนี้นี่จะพลอยดีคันให้สุกเลยหยาบ แล้วก็สิไป ยำพลอยอีกทีหนึ่งคือให้เปื่อยเลยจ้ะ เอาค่ะ พอ เดี๋ยวมันจะหยาบ หยาบแหน่โอ้ <laughs> โอ้ใส่ปากกล่องพี่น้อง บอกเลยว่า
มาเด้อครับพี่น้องบาทนี่แล้วแล้วได้ครับ ก้อยงูแซ่บๆมือเทงนี่นะ อืม ก้อยแบบผงๆมานี่พี่น้อง อืม แซ่บขนาดพี่น้องมาเด้อครับ ได้กัน บ่าลองเบิ่งกัน
กินพอกินบ่ได้กินจะเสียใจ
ตับหวานก่อนเด้อ
แมนตับน่ะล่ะพอ ถ้าไม่ลิ้มลองจะเสียใจนะ
เจียวเพขมๆกับโลตับหวานพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องมาเด้อครับได้การ
ฮ้อนบ่ครับ
หนาว <laughs> นี่นะจ๊ะ กินลูกโดดบ่ทันใดเด้อจ้ะ อือหือ นี่พออย่าเฮ็ดตามซ้ายเด้อ <laughs> อือหือ อืมผักอีเหลือม
เส้นเส้นผมห้องป่าเนี่ย
ผักอีเหลือมมันเข้ากันกับเนื้อเนาะ
หอยมันคักแล้วดูแซ่บนะ อ่าคุยแจวเพไปกับก้อยเหมือนกันนะ
พี่กับพ่อเลย
อืม แบบนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับแซ่บ ก้อยหมูยามฮ้อน
สวัสดีครับพี่น้อง
ใช่ครับ มาทีหลัง
มื้อนี้อีแม่เป็นพี่เลี้ยงแม่น้องเอ้ยเป็นพี่เลี้ยงน้องมะลิค่ะ
อยู่เทิงเฮินบ่
จ้ะ
ลงมาไม่ได้แล้วเนาะฮ้อน
ไม่ได้เลยจ้ะร้อนมาก
มาดิคอเป็นสั่นเป็นสั่น <laughs> มาก
พ่อเป็นโพสหมด
ยามฮ้อนกันแนวนี้ละตัว
อืม
โอ้ก้อยฟักได้กินคำใหญ่เลยพี่น้อง
จิ้ม
นี่ครับผักใส่นี่เข้ากันเลยครับ อืม
ร้านเพื่อเด้
ไม่รู้
เด็กเสียงกะละมัง
อ้อมบอนบ่แม่น
ต้นบอน ต้นบอนแล้วมันไปซื้อแล้วไปหาเบอร์ยานางไปซื้อแล้วไม่ได้
มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อ
คำใหญ่ๆปูเขียว
มีแก้วอีก
อืม หลักการนี่คือเอาความขมไปดับคาวเนื้อบ่หรือว่ามันเข้ากัน
มันเข้ากันมั้งครับ ครับ
มันมีได้แนวข้าวเด้มีแต่แซ่บ
เพราะว่าเนื้อบ่ได้ข้าวนะครับครับ
แต่หอมมีแต่แซ่บ
สมมุติกับน้ำจิ้มซีฟูดจั่งซี้ เป็นใด
มันก็สิบ่เข้ากันแล้วเนาะ
แนวมีค่อยดียำเครื่องในมีค่อยถนัดพี่น้อง
นะบอกแล้วว่าให้ลูกลวกหมด ว่ามีผักติ๋วนำเด้อ
กินก้อยคิดพอยังสำริดเนาะครับ ก็เสียงบ่ดีเลยนี่
มื้อนี้ไอ้สร้างเพิ่นได้มา เพิ่นไปเอ็ดเธออีหลังนึงก่อนหลังนั้นเพิ่นต้องการจะมุ่งก่อนสงกรานต์เนาะเอาไปเอ็ดหลังนั้นก่อน
ของเราอั่นวันสิ้นสุดโครงการ อันสามสิบเอ็ดธันวาหกเจ็ด <laughs> คุณลุงบ่ต้องรีบร้อน
ฝากคลิปพี่น้องก่อน ข้าตาแซ่บ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับผมขอให้มี ความสุขความเจริญสุขสุขคนเด้อครับมาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆนะกันก้อยตอนเที่ยงครับมันแซ่บขนาดถึงลึกถึงก้อยครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
อืมครับ
เอาคำเบิกคักคำนั้น